เช้าวันจันทร์อยู่กันต่อกับบ้านพระราม 4 นะคะ ซึ่งช่วงนี้ IT Today มาอัปเดตดีกว่าว่ามีนวัตกรรมมี IT อะไรใหม่ ๆ ให้เราได้ใช้กันบ้างค่ะ
โอ้โหเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่นะครับส่วนของมือถือกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าอนาคตเนี่ยมือถือมันจะบางบางแล้วก็บางลงขนาดไหนกัน
บางมากนี่สาวกซัมซุงเนี่ยต้องรอกรี๊ดเลยนะคะ เพราะว่าเขาออกตัวใหม่มา Samsung Galaxy A7 ค่ะ
ครับ
บอกว่าเป็นมือถือ ที่บางที่สุดของซัมซุงเลยก็ว่าได้นะคะ
Display, which is to have HD resolution of 1200
ก็ใกล้จะออกมาให้เราได้ใช้กันแล้ว
ครับผม
นี่เป็นภาพแรกที่เขาปล่อยออก
Furthermore, it is designed to support dual SIM and be equipped with LTE.
มานะคะซึ่ง ข้อมูลค่ะเขาก็บอกว่า มีขนาดบางเพียงแค่ 6.3 มิลลิเมตรเท่านั้น
While the Galaxy A3 and A5
ซึ่งบางกว่าครึ่งมิลนะคะเมื่อเทียบกับ
ครับ
smartphones to put the market in virtually every country should be
Galaxy Alpha แล้วก็ยังมีตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android
availability of the Galaxy A7.
4.4.4 หรือว่า KitKat ค่ะ
ครับผมซึ่งพอออกมาแล้วก็อาจจะไปอัปเกรดกันต่อไปนะครับเป็น
In another $450 to $500.
Jelly Bean หรือว่า ตัว Lollipop กันต่อนะครับ
The interest should also that the
ขนาดหน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่นะฮะ
ก็ถือว่าใหญ่
ใหญ่เลยแหละนะครับแล้วก็ความละเอียดกล้องเนี่ยก็แน่นอนเป็นแบบ
ค่ะ
High Def ไปเรียบร้อยแล้ว 12 ล้านพิกเซลกล้องหน้าก็จะเพิ่มให้เป็น
A3 with 4.
5 ล้านนะครับแล้วก็สเปคภายในนี้ก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เป็นชิป 64 บิตนะครับเป็น Snapdragon นะครับแล้วก็แรม 2 กิก
ว้า ว
ด้านในก็แน่นอนว่ามีส่วนของตัว Internal Hard Disk นะครับ Hard Drive แล้วก็ถึงเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยเป็น External ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มีพื้นที่จัดเก็บภายในก็ประมาณ 16 กิกนะคะ
ครับ
โอ้โหบางมากคือบางลงเรื่อยๆ
แหม แต่ที่มันเห็นว่าบางเนี่ยมันไม่ได้ทั้งหมดนะมันจะมีแบบเหมือนกับเขาซ้อออกด้านข้างนะแล้วก็ปาดเวลามันมองเผินๆเนี่ยมันจะดูบางมาก
ค่ะ นะ
แต่นะฮะเวลาดูเต็มๆก็จะบางลงกว่าเดิมหน่อยนึง
ใช่ พอเห็นโทรศัพท์บางๆนึกถึงคอนโด
ทำไมอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้คอนโดมันบางมากพี่จนหนูแบบ เอ๊ะ เขาจะสู้ลมได้หรือเปล่านะ อย่างนี้
อันนี้ถามจริงๆใช่ไหม
ถามจริงๆเนอะ
มันก็อันตรายเหมือนกันเขาต้องมีการออกแบบนะครับเพื่อต้านแรงลมด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนของตัวคอลิฟต์มันช่วยได้ตัวลิฟต์เนี่ยมันจะเป็นกล่องลิฟต์
โอ้ช่วยยึดได้นะโอเค
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
โอเค
จะซื้อเหรอ
ก็คิดอยู่ <laughs> ซัมซุงผ่านไปมาดู Apple บ้างดีกว่า
เดี๋ยวพี่แนะนำอีกทีหนึ่ง ครับผม
เขาเอาบอกว่าอาจจะเปิดตัว iPhone 6 จอ 4 นิ้วในปีหน้าค่ะพี่อามค่ะ
หลังจากที่มีข่าวออกมานะครับว่า iPhone 5C ครับทำการหยุดผลิตไปเรียบร้อยแล้วยังมีคนจัดจำหน่ายอยู่บ้านนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับจากค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ยกตัวอย่างเช่นในเมืองไทยของเรารู้สึกว่าตอนนี้
ค่ะ
5C เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่กี่พันบาทแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
แต่ติดสัญญาซะหน่อยแล้วก็ต้องจ่ายเงินค่าตัวค่าใช้เครือข่ายเนี่ยล่วงหน้าไปก่อนนะครับแต่ล่าสุดนี้เห็นบอกว่าจะมีการปรับปรุงให้ iPhone 6 มีไซส์ลงมาเหลือเท่ากับขนาดแค่ประมาณ 4 นิ้วคือหน้าจอ
ก็
4 นิ้ว
ประมาณเท่าเดิมของ iPhone 5s
ครับผม
ก็จะอยู่ในยุคอันกลับไปอันเดิมเนาะ
ใช่นะฮะจอเล็กแต่ภาพคมชัด แต่ถ้าใครไปใช้จอใหญ่แล้วผมไม่แนะนำให้กลับมาใช้จอเล็ก
เพราะจะไม่ชินหรือเปล่า
คุณจะกดตัวอักษรไม่ถูกเลยฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะคุณจะงงแบบเหมือนกับคุณกลายเป็นผู้สูงอายุไปแล้วแล้วคุณกลับมากดจอเล็กมันไม่ธรรมดา
ปรับสภาพไม่ได้
ใช่ นะฮะก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องรอการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นคราวหน้ากันเลย
อืม
นะครับอ่ะสาวก Apple ก็ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะที่เป็นสาวก Apple ที่ไปซื้อ iPhone 6 ไปแล้ว 6 Plus ไปแล้ว
ก็กลับมาซื้อปกติอีก
แล้วกลับมาตามซื้อแบบปกติอีก
หนูว่ามีค่ะ
มีด้วยเหรอ
คนที่แบบว่าเป็นสาวกจริงๆอาจจะซื้อสะสมอะไรอย่างเงี้ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ ชื่นชมชื่นชม
ใช่ค่ะพูดถึง
นะ
iPhone ไปปกติเนี่ยเราตั้งหน้าจอบางทีสมัยนี้ก็คือเป็นสแกนนิ้วสแกนหน้าหรือว่าตั้งรหัสผ่านถ้าสมมุติว่าเรากดรหัสผ่านผิด
ตึ๊ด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 
เฮ้ยผิดไปประมาณ5ครั้งเครื่องก็จะล็อกประมาณไม่กี่นาที
ก็บางทีก็จะล็อกไปแล้วแต่ครั้งนะ
แล้วแต่ครั้ง
ถ้าคุณทำครั้งแรกเนี่ยมันก็จะล็อกไปก่อนเช่น1ชั่วโมง2ชั่วโมง
ค่ะ
ทำอีกทีหนึ่งต่อเนื่องมันอาจจะล็อกไปข้ามวัน
เออ
แต่ล่าสุดนี้ครับทาง iPhone ได้มีการขึ้นหน้าจอว่าต่อจากนี้จะล็อกไปเป็นเวลาเป็นนาทีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดกี่นาที
โอ้โห 23,614,947 นาที หรือว่าประมาณ 44 ปี 328 วัน 6 ชั่วโมงกับอีก 54 นาที คือ iPhone ล็อกขนาดนี้กว่าจะได้ใช้ก็คง อายุมากแล้วใช้ไม่ได้ เครื่องพัง
ถ้าผมทำของผมวันนี้มันล็อก 45 ปี ผมว่าน่าจะไปเกิดใหม่แล้วครับ
<laughs> เขาบอกเป็นความผิดพลาดของตัวเครื่องนะคะ เพราะว่าเจ้าของเครื่องเนี่ยดันไป jailbreak เครื่องมา
อ๋อคือ
ก็เลยเกิดการผิดพลาดได้
เจ้าของเครื่องตอนแรกจะต่อว่าจะลงแบบต่อว่า Apple แต่ไปสืบไปสืบมาคุณไปทำ jailbreak หรือว่าไปทำ crack
ใช
นะฮะให้เหมือน่กับเป็นการถอดรหัสซึ่งหลังจากทำการ
ค่ะ
jailbreak เรียบร้อยแล้ว Apple เขาบอกว่าเขาไม่รับประกันแล้ว
ก็อดใช้ไปเลย 44 ปี
ไม่เขาก็เอาไป jailbreak อีกรอบหนึ่งก็คือไปปลดล็อกอีกทีหนึ่ง
ไปล้างเครื่องไปล้างเครื่อง
ใช่นะครับก็อ่ะเป็นปัญหาที่จริงๆแล้วถ้ามีอะไรแบบนี้เวลาโดนล็อกหรือว่าไปกดอะไรผิดพลาดอะไรเนี่ยส่งมาบอกเราได้ที่แฟนเพจบ้านพระราม
ค่ะ
4นะครับช่วง IT Today เดี๋ยวเรากลับมาตอบกัน
ใช
อย่างบาง่คนเนี่ยอาจจะยังงงอยู่เลยว่าสายชาร์จของคนละยี่ห้อใช้กันได้ไหม ใช้กันได้นะฮะแต่ว่าต้องไปดูตัวโวลต์ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโวลต์มันมากหรือน้อยเพราะบางทีแบตเตอรี่เราจะเสื่อมได้จากการที่เอาสายชาร์จต่างค่ายมาชาร์จกันนะครับ
ใช่ค่ะ อีกอย่างก็คือต้องใช้สายแท้เพราะว่าหลายๆครั้งที่มีข่าวว่าใช้สายปลอมแล้วเครื่องระเบิดอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ
ใช่ครับผมจากเรื่องราวนะครับของ iPhone นะครับไปต่อกันที่นวัตกรรมที่ดูยักษ์ใหญ่กันบ้างดีกว่าครับเป็นเรือสุดหรูที่มีมูลค่าสูงถึง800 ล้าน
โอ้โห
ว้าว
รวยไฮโซมากอันนี้เนี่ยเป็น
ไม่ธรรมดานะฮะ
สุดยอดเรือหรูจริงๆค่ะออกแบบด้วยฝีมือของดีไซเนอร์รถชาวสวีเดนนะคะซึ่งเขาตีมูลค่าของเจ้าเรือตัวนี้เนี่ยสูงถึง800ล้านบาท
ครับ ว้าว
ในโอ้ดูจากลักษณะเหมือนขับ Ferrari หรือว่า BM Z4 อะไรประมาณนั้นเลยคือ
จริงเหรอพี่อาร์มองว่าเหมือนขับ Batcar นะ
หนูว่าเหมือนรถแบทแมน
นะ Batcar เนี่ยแหละนะฮะเหมือนจริงเนาะ
เออ
แต่ว่าเมื่อเทียบสเกลกันแล้วนะครับนี่คือที่เห็นอยู่นั่นคือคนนะฮะ
นะคะ โห
นี่คือขนาดลำใหญ่มากนะครับมูลค่าประมาณ800ล้านบาทครับแล้วก็ยังสามารถที่จะซ่อนลานหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเอาไว้ลงฮอได้ถึง3ลำ
โห
แต่ไม่ควรลงพร้อมกันเพราะว่ามันจะใบพัดตีกันนะฮะ
เพราะว่า จริงๆค่ะ
แน่นอนนะฮะ แล้วมันจะจอดทำไม3คัน
นั่นน่ะสิอาจจะแบบว่ารวมไฮโซนั่งเครื่องบินไอ้นั่งเฮามาลงอะไรอย่างนี้
3 ลำนี้ อ๋อ นี่มีจัดคอนเสิร์ตได้ด้วยนะฮะ
อุ้ยเก๋มากนี่แล้วดีไซเนอร์คนนี้เขายังบอกนะว่าถ้าใครแบบในอนาคตครอบครองเจ้าเรือลำเนี้ย
นี่ ครับ
มูลค่านี่จะยิ่งกว่าครอบครองที่ดินครอบครองทองเพชรอะไรอย่างงี้อีก
วันนั้นจะมาถึงเมื่อน้ำท่วมโลกครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
เราจะไปขออาศัยอยู่ด้วย
เขาน่าจะไม่รับเพราะว่าเขารับคนที่มีฮอ
จริงๆไฮโซมาก
นี่ด้านในมีที่จอดรถหรูด้วย ก็คือสามารถที่จะขับรถลงน้ำได้เลยนะฮะ คือสามารถขับรถลงน้ำได้เลย
โอ้โห
นะซึ่งใครจะขับกัน
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ต้องรวยประมาณกี่พันล้านดีพี่กว่าจะซื้อคันลำนี้ได้
นี่เขาซื้อมาใช้จริงไม่ได้ซื้อลักลอบเอารถข้ามประเทศใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
โอ้
เออ
แต่จริงๆแล้วล่าสุดนี้นะครับในเมืองไทยเราเองนี่ก็มีชาวต่างชาติมาจ้างต่อเรือนะครับซึ่งมีมูลค่าสูงถึง70 กว่าล้านบาทไม่แน่ลำนี้800
อืม
กว่าล้านอาจจะมาถูกใจ handmade แบบเมืองไทย มาต่อที่เมืองไทยอาจจะถูกลงมานะฮะอาจจะสัก600
เออ
ล้านบาท
ใช่ค่ะ
แม่ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจทีเดียวนะครับจากเรื่องราวของเรือหรูๆแบบที่เป็นแบบ 3D กันแล้วไปลองสนุกกันกับเรื่องของเกมกันบ้างดีกว่าครับพูดถึงเกม
ค่ะ อืม
PlayStation 4 ครับเครื่องเกมล่าสุดที่มีการออกขาย
อืม
ล่าสุดกว่านั้นฮะ
ค่ะ
เขาทำเป็นเวอร์ชั่นสีเดียวกับ PlayStation ย้อนกลับไปซีรีส์แรกเลย
โหคือสมัยเนี้ยทาน
เกิดทันใช่ไหม
<laughs> คือเดี๋ยวนี้คือแทบจะลืมไปแล้วว่าเฮ้ยเมื่อก่อนมี PlayStation นะเพราะว่าคนหันไปเล่นเกมออนไลน์ใช่ไหม
ถูกครับแต่ก่อนก็จะเป็นแบบว่ากล่องนะฮะสี่เหลี่ยมแล้วก็มีฝาเปิดกลมๆขึ้นมา
เออ เออเออ
ใส่แผ่นเอาไว้นะฮะไม่รวมถึงใส่แผ่นล่อก่อนนะ
ค่ะมันคือ
<laughs> เขาเรียกว่าใส่แผ่นแท้
สมัยนั้นเป็นเกม Harvest Moon อะไรประมาณนั้นไหมใช่ไหมใช่ป่ะเออ
อ๋อใช่ ล่าสุดนี้ครับ PlayStation 4 ครับก็มีทำแบบ Limited Edition ออกมาสีเป็นแบบนี้ฮะ
And I'm really happy that they thought of me
มาดูกัน นี่แหละครับกับ
อืม
when they
การฉลอง 20 ปี PlayStation ครับ
the color of this 20th anniversary PlayStation 4.
ซึ่ง แน่นอนครับว่ามี การขายนะครับเพียงแค่ 12,300 เครื่องทั่วโลกเท่านั้นในราคาประมาณ
ค่ะ
16,500 บาทครับด้านในของตัวเครื่องก็จะทำสีมาดูให้ดีนะฮะ
อืม
ปั๊บ
เหมือนได้ย้อนยุคกลับไปรุ่นแรกๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นี่มีกล่องก่อนเปิดกล่องมาปั๊บ
ไม่ได
คือทุก้ที PlayStation ตั้งแต่ 2 3 เนี่ยนะครับ
So the console itself
จะเป็นสีดำหมดเลยแล้วก็ล่าสุด
ค่ะ
has the original PlayStation logo there.
อย่าง 4 เองเนี่ย ก็จะทำออกเป็นสีเข้ม
Looks really nice.
สีออกดำเทาแต่ล่าสุดนี้ออกเป็นสีเทาขาว
อื
Numbered.
ม
นะครับนี่แล้วก็มีเพียงแค่หมื่นกว่าเครื่องเท่านั้น
ใช่ ซึ่งก็จะมีเกมใหม่ที่ลงในเครื่องนี้นะคะ ก็อย่างเช่น Street Fighter 5 เป็นสุดยอดตำนานเกม
โอ้โห
อันนี้เมื่อก่อนพี่เล่นไหม
เล่นนะเล่นสิ
Street Fighter จนตอนนี้เนี่ยมีภาคใหม่แล้วเขาบอกว่ารอมานานมากกว่าจะหมดภาค
Street Fighter
4 มาเข้าภาค 5 นี้
ครับ
รอจนถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ ในเกมก็จะมีตัวอย่างให้เห็นภาพกราฟิกของตัวละคร
ครับ นี่แหละฮะ นี่ครับ
ซึ่งเกมนี้นะคะก็จะประกาศว่าจะลงเฉพาะบนเครื่องของ PlayStation 4 แล้วก็ PC เท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีเกม Final Fantasy 7 ภาคนี้เนี่ยหลายๆคนก็รอคอยเช่นเดียวกัน
โอ้โหกราฟิกสวยมาก ครับผมอ่ะดูไปแล้วเนี่ยใครๆที่เป็นเกมแบบว่าแนว Fighting หรือว่า
อืม
versus กันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เคยที่จะพลาดเล่นเกมนี้แน่นอน
ค่ะ
แต่ดูกราฟิกแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Neo Geo สมัยก่อนนะฮะ
อืม
นี่แต่ว่ามีการซูมแอนิเมชันเข้ามาด้วย มีชุนลีนะครับแล้วก็นี่คือริว
ค่ะ
โชริวเคนนะ
โอ้ยนึกถึงสมัยเด็กๆเลย ของหนูนี่ชอบเล่นโชโกโบ
ฮะ
เกมแข่งรถ
โชโกโบ อ๋ออีกเกมหนึ่ง
ใช่เกมแข่งรถ Harvest Moon เก็บผัก
<laughs> แล้วก็รวมถึงในส่วนของ Final Fantasy 7 นะครับ
ค่ะ
ภาคที่หลายคนรอคอยก็จะกลับมาให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเครื่อง PlayStation 4 เท่านั้นครับแต่ว่าตัวเกมจะไม่มีการรีเมคใดทั้งสิ้นนะฮะคือนำเอาเกมแบบเวอร์ชันเดิมมาใส่ให้เห็นกันนะครับกราฟิกก็จะเหมือนเดิมเลยก็ติดตามไปเล่นกันได้นี่คือ2เกมที่เขาผนึกเข้ามาให้ใน PlayStation 4 Limited Edition
ค่ะ
เฉพาะ 12,300 เครื่อง
อืม
ทั่วโลกเท่านั้นนะครับ นี่ อ้าวแล้วครับ
อ่ะ
มากันที่เรื่องราวก่อนจะไปซื้อเกมสมัยก่อนพี่อาร์มก็แน่นอนจะซื้อเกมต้องเก็บเงิน
ต้องเก็บเงิน ของเมื่อก่อนพี่ต้องหยอดกระปุกไหม
หยอดหยอดหยอด
โอ้หยอดประมาณกี่บาท
หยอดกระปุกพอครบปั๊บอาทิตย์หนึ่งก็ต้องไปฝากแบงค์ทีหนึ่ง
เออ
นะครับบางทีคุณแม่ก็จะมีวิธีช่วยออมเงินก็คือว่าถ้าเราได้200ก็จะเพิ่มให้200
นี่ ค่ะ มีให้โบนัส อันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กๆรักในการออมมากปกติอย่างที่พี่อาร์มบอกไปว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะเก็บเงินเราก็ต้องหยอดใส่กระปุก
ใช
แต่ว่าเด็กบางคนขี้เบื่อค่ะว่าโอ๊ยขี้เกียจหยอดบางทีเงินไม่ถึงกระปุกสักทีใช้กินหมด
่ อ้าว คือมันไม่ใช่หยอดทุกวัน
เออนานๆทีอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่เป็นรูทีน
คุณพ่อชาวญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยคิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมาชื่อว่า Face Bank จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับ
กระปุกออมสินอันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะเขาสามารถอ้าปากได้ ส่งเสียงได้ กินเหรียญก็ได้ทำให้เด็กๆเนี่ยสนใจที่จะออมเงินกันมากขึ้น
โอ้ดูสิครับ โอ้น่ารักจริงๆนะฮะ
น่ารักอ่ะ
คือมันสามารถ
กินเหรียญเข้าไปเลย
เขมือบเหรียญได้ แต่ว่าคนที่ไปถ่ายทีมงานเราเนี่ยพอดีไม่ได้พกแบงค์ไป
ค่ะ
ไม่งั้นก็คงจะลองแบงค์พันนะฮะ
<laughs>
คือแบงค์เนี่ยมันไม่กินนะ เพราะมันยาว
กินแต่เหรียญ
แล้วก็เจ้าตัวนี้นอกจากกินแล้วนะฮะจริงๆแล้วอยากให้ฟังเสียงจริงมันมีเสียงด้วยนะกรุบกรอบกรุบกรอบเข้าไปนะฮะ
ค่ะ โอ้โห อุ๊ยเด็กๆน่าจะชอบเนาะ
แต่คำถามผมก็คือว่า
ยังไงคะ
พอเงินเต็มแล้ว
เอาออกยังไง
เราจะต้องแงะทางด้านไหน
เขาจะพังไปเลยไหมอะไรอย่างนี้
ไม่อยากจะนึกภาพเลย ถ้าแงะด้านบนก็คือแงะหัว
ค่ะ
แงะด้านล่างก็คือแงะ
เนี่ยอะไร เออ
เท้านะมันต้องมีเท้านะมันคงไม่ใช่เป็นบริเวณด้านล่างหรอกเนอะ
นะ
น่าสนใจเนาะ
โอ้น่ารักน่ารักค่ะ
แต่น่าจะเป็น gadget ที่หลายๆคนซื้อให้กันในช่วงปีใหม่นี้ก็ได้
ใช
นะค่รับ
หมดยุคของเจ้ากระปุกหมูออมสินแล้วมาเป็น
โอ้แต่ว่าแต่ก่อนพี่อาร์มชอบนะ
Face Bank
ช่วงวันเด็กเนี่ยจะไปธนาคารอย่างออมสิน
ค่ะ
ก็จะไปฝากเงินเขาก็จะมีกระปุกออมสินมอบให้เพื่อเป็นการฝึกในเรื่องของการจัดการเรื่องการเงินอย่างถูกต้องนะครับ
ใช่นับเหรียญนับเหรียญ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นช่วง IT Today ของเราในวันนี้ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าใครที่เป็นแฟนคลับรายการ
โอ้โห
Master Key
กับ Master Key เวทีแจ้งเกิดครับเดี๋ยวเรามี โชว์พิเศษมาฝากกันแล้วก็รวมถึงครับโค้ชทั้งคู่ครับโค้ช
ใช่แล้วค่ะ
เอชัยยาและโค้ชจิ้งหรีดขาวจะมาอยู่กับเราในบ้านพระรามสี่สักครู่เดียวครับ
ค่ะ